โอ้ยใจเย็นนะเทนนี่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์ก่อน บอกมันว่าเราจะพามันไปไหนเราไม่ได้จะทำร้ายมัน อย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
น้องน้องกำลังกลัวน้องกำลัง
น้องเขากำลังกลัวเฉยๆ
อย่าไปตะคอกใส่น้องตื่นเห็นไหมเนี่ย
คุณเป็นเลวข้างๆพังเป็นเลวสี่โลกเป็นเลว
บอกบอกว่ามันตื่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วกูไม่ได้เปิดผิดไอ้เหี้ย
ใช่แบบนั้นแหละเพื่อน คือมันมันบ้ากันห้าคนแต่พวกเองปกติสองคน เข้าใจหรือเปล่าเอาละครับผมนะถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Falcon เลยนะครับผมหนึ่งใน Exalted Stainless Steel Series Design สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนานสิบปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกลุยเลย OPHTUS Falcon พิเศษสำหรับช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที สามร้อย บาท และอย่าลืมใส่คีย์โค้ด NAKLAS ลดทันทีอีก หนึ่งร้อย บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมดเดี๋ยวจะอดลุ้น เพ ห้า ช่วงโปรโมชั่นนะครับ หลุดโฟกัสลากหัวไม่คมแดงทั้งกระดานนี่เลย Quantum เครื่องดื่มโคตรฉ่ำเปรี้ยวหวานลงตัวให้ความสดชื่นสดใสโฟกัสไม่มั่วเล่นเกมได้รัวไม่ต้องกลัวคาเฟอีนกินเป็น routine ก็โคตรดีเพราะกระปุกนี้ไม่เติมน้ำตาลกินได้โคตรนานตั้งสี่สิบแก้วถ้าสนใจแล้วอย่าลืมใส่โค้ด NAKLAS ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทไปจัดกันเลย Quantum ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคโปรดอ่านฉลากก่อนบริโภคลองเหอะอร่อยสุด ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย
ไอ้ปืนยิงไงปืนยิงที่จานปะ
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมเอาไปโยนให้กำลังวิ่งไปครับ
ให้แทนต้องให้ต้องให้แทนต้องให้แทน
รับทราบครับผม
ไหนอะขอขอหน่อยพี่
ไม่อยู่ที่อยู่นี่ไอ้นี่เอานี่ก่อนลูกกระสุนนี่ลูกกระสุนนี่โยนนะนี่ลูกกระสุน ไอ้ไอ้ว่านเนี่ย
อันนี้คือมันเล็งยังไงนะพี่
อืม
มันมันเล็งแบบว่าต้องสูงกว่าไหม
ไม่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  ยิงใกล้ๆก็ได้ถ้าถ้าถ้าแบบนั้นอ่ะ
หายไปแล้วนี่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 มันวิ่งมา
เฮ้ย ไว้ไว้
วิ่งมาแล้ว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 
ไม่ ไม่หลวง
โอ้ยใจเย็นนะเทนนี่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์ก่อน บอกมันว่าเราจะพามันไปไหนเราไม่ได้จะทำร้ายมัน
นี่เออ
ค่อยๆคุยกับมัน
เอ๊ะทำไมมัน
มาอยู่ด้วยกันลูก
อันนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย
ถามกับมัน
ไอ้ชี้นี่มึงหยุดยิ่ง
อย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
น้องน้องกำลังกลัวน้องกำลังกลัวแทน
น้องเขากำลังกลัวเฉยๆ
อย่าไปตะคอกใส่นอน
อ๋อได้เลย
เห็นหูมันไหมถ้าหูมันตั้งแบบนั้นคือมันกำลังกลัว
ดูพฤติกรรมสัตว์จริง
เหมือนตั้งตลอดเลยนะพี่
ก็อย่าขยับ
เฮ้ย
เชี่ยแต่นะสิบเป็นหนึ่งแล้วอ่ะ
เอา เอาแล้วเอาแล้วน้องไปไหนอะ
เก็บได้ไง
รอบปากก้าไปไหนอ่ะ
เอาปากกามัน
เก็บไม่ได้
อ๋อ
ปากกานี่ปากกานี่ปากกาอยู่กู ปากกาอยู่นี่
เชี่ยแม่งไม่หยุดยิงไม่หยุดวิ่งอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านพฤติกรรมของมันเนี่ยใจร้อน
พฤติกรรมเราค่อยคุย
สังเกตว่ามันจะวิ่งบนวิ่งวน
เรียกชื่อมัน
ทุกคนทุกคนต้องร้องแล้วร้องแล้วก็ร้องร้องด้วยเสียงแดงๆอ่ะ
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะวิ่งกลับมาพี่เดี๋ยวมันจะวิ่งกลับมา มันจะวิ่งกลับเป็นแนวแกน X อ้าวไม่เป็นไร
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอาละเอาผมว่านะสุดท้ายนี่คงต้องเปลี่ยนมือแล้วล่ะ
เชี่ยเอ้ย
<laughs> นึกว่าเป็นของขวัญให้กับว่านซ้ำ
ไอ้แทนไอ้แทนอาจารย์กูเอาไปด่วนเลยลูกสุดท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหยุด กูไม่ได้
ลูกสุดท้าย
นี่มันยากอ่ะ
ของขวัญวันเกิดของว่านพี่ฟุ๊ก
โอ้โหเอ้ยกด
อันสุดท้ายมันเป็น
กดดันกว่าเดิมอีกครับ
ไม่มีอะไรกดดัน
เอาล่ะผู้คนไม่ต้องขยับอย่าขยับขออนุญาตอย่าขยับว่านอยากได้ชื่ออะไร
อยากได้ชื่อว่าสุหล่อ
สุดหล่อโอเคพี่ต้องถอดหมวกนี้ทิ้งก่อนทำให้ศัตรูกลัว
ได้ไหมคะพี่
สุดหล่อ สุดหล่อของพี่ เรือเรามีชื่อว่าโบ๊ทแซดโอเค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 นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ สุดหล่อนิ่งไว้ เอาล่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวไปเหรอ
อุ้มไปเลยนี่เป็นของขวัญของเธอ
โอ้
ว่าน
ตื้อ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 
เอาไปเลยทำได้โดยชอบทำ
ตื้อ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  ตื้อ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 
ว่าของขวัญน่าจะเป็นข้าวคนคุกไหลว่านดู
โอ้นี่
<laughs>
เฮ้ยเพลงเพราะดี ปึ๊บ
ตั้งชื่อเลย
นี
รอ่
ตั้งชื่อตั้งชื่อว่ามันกดตั้งชื่อด้วย
บู
มาตั้งชื่อ
อย่าไปรังแกเขาล่ะเราเป็นเจ้าถิ่นน่ะรู้หรือเปล่า
ชื่อยังไงอ่ะ
ถือมันแล้วก็กดแล้วแล้วก็กด
บูอยู่กันแบบสงบสุขนะ
R มันครบถือแล้วก็กด R มันจะตั้งชื่อได้
อะอะไรนะกด R เหรอ
กดเรียกน้องมันก่อนกด E แล้วกด R
แทนนี่เรือออกแล้วยังอยู่ไหนเนี่ย
เราไม่ไปอยู่
เฮ้ย
แทนนี่ยังไม่ขึ้นเรือครับกัปตัน
แทนไม่ขึ้นเรือเหรอ
โอ้โห
ลง ร้อยรอบ
เดี๋ยวนี้เมินเก่งนะพี่กิฟต์
วันวัน
ฉันจะกระซิบบอกนายนะระวังไอ้แทนนี่ให้ดี กฎข้อเดียวคืออยู่ไว้ห่างกับมันให้เยอะที่สุด
อะไรพี่
ระวังฟันหน้าของเองด้วยมันอาจจะชอบสิ่งนี้มันชอบสะสมของเก่าระวัง
นี่เลย
ว่าแต่ภารกิจหลักของเรานี่มันเมื่อไหร่ครับ
<laughs> มันต้องการสครับมาทำแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะพวงมาลัยของเรือ
แล้วเราก็จะขับไปได้พี่เพราะตอนเพราะ
แล้วเราก็จะขับไป
quest มันอยู่สวนกระแสพี่ quest quest มันอยู่สวนกระแสเรือ
อ๋อโอเค
เราเราเราไปไม่ได้พี่
เก็ตละ โอ้แล้วนี่เรามีเครื่องยนต์ใหม่ซ้ายขวาเลยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันยังไม่มีพวงมาลัยอ่ะมันก็เลยไปไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
โอเคโอเค
ไม่มีเหล็ก
โอ้ยบ้านจะตาย
เออมันมันรุมกัดว่านสอง
แล้วว่าไม่ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตัวเลยวะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เรียกว่าเนื้อหอม
<laughs> ถ้าไม่หอมก็มีแต่เหม็นเปรี้ยวสองอย่าง
มาแล้ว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 
เอาไปไปไป
มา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 เดี๋ยวนะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่งสองสาม
เอาไปสามดอก
นี่ไงสามดอก
ไอ้เหี้ย
ว้า มันทอนมาวะ เออ
เดี๋ยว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  หนึ่งสองสาม สัตว์ไอ้เหี้ย
มุมช้อนมุมเงยกูใส่หมดอะมาดิลำชาละวันใน
ไปลงไปลงไป
ตาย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 แตก
สัตว์แตก แปลกแปลกหรือเปล่าชนหรือเปล่าฝั่งนั้นน่ะทำไมเหมือนมันจะชนเลยอะ
ทำไมไม่เปิดด้านซ้ายด้านซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันคือดันไปฝั่งนู้นเข้าใจแล้ว
หันไปด้านหน้า
ว้าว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 ชนมั่วไปแล้วดิบ่าวทำเป็นไม่แล้ว
ก็ถูกแล้วนี่
กัปตันจับเองกัปตันจัดการเอง
เอ้ยชนไปแล้วชนไปแล
เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้วพวกเราจะตายกันเม็ด
มันมันเป็นอย่างนี้ถูกแล้วไอ้เหี้ยผมผมเปิดถูกแล้วไม่ใช่หรอ ก็ที่ถูกกันนี่พี่
ทำไมได้สักอย่างกับทำไมได้สักอย่าง
ไม่เปิดเครื่องเปิด engine ทั้งสองข้างพร้อมกัน
ไม่แต่กี้ผมเปิดแล้วมันติดพี่มันติดเห็นไหมเนี่ย
คูณเป็นแล้วข้างๆพังเป็นแล้วสี่ลอกเป็นแล้ว
ผมบอกว่ามันติดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วกูไม่ได้เปิดผิดไอ้เหี้ย
อันนั้นหันไปด้านหน้าเหมือนกันอันนั้นหันไปด้านหน้าเหมือนกัน
หันแล้ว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 
ไม่ขยับเลยกับผมไม่ขยับเลยเรือไม่ขยับเลย
ถูกแล้วเนี่ยเนี่ยถูกแล้วเอออันนี้ถูกแล้วมันวิทวิทไปข้างหลัง ทำไมวะพี่ไม่เข้าใจว่ะ
ไปแล้วไปแล้วขึ้นมา
มาขึ้นเรือมา
อาเทเลียส
เฮ้ยทำไมมันถอยหลังอะ
อันนี้คือถอยหลังเต็มกำลังหรือเปล่าพี่
เออ ไอ้ที่พี่เปิดไอ้ที่เปิดนี่คือผิดด้านเหรอ หรือเป็นเพราะแรงลมไม่น่าเกี่ยว
ถูกแล้ว
หรือว่าเราต้องปิดใบลมให้หมดพี่มันมันย้อนลมปะลองปิดใบลมปะ
เครื่องเปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดปิดปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนแล้วเปิดเปิดพร้อมกันนะเปิดพร้อมกันนะ
ถูกแล้วพี่ อ่า
หนึ่งสองสามเปิด
ไปแล้วไปอยู่นี่ใช่ป่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปในทางที่ที่
ทำไมเครื่องไม่ทำงานวะ
มันมัน
ผมว่ามัวผมว่ามัวมันต้องมีคนมัว
ไม่แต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 ่เรือวิทย์วิทย์ถูกฝั่งแล้วแต่ว่ามันน่าจะขยับ
เออก็ปิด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 ทั้งสองเครื่องปิดทั้งสองเครื่องแล้วเดี๋ยวเราทำไปก่อนปิดก่อนปิดก่อน
มันก็เป็นแบบนี้แหละบูไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอก
เขาไม่คุยกับเราแล้วอ่ะ โอ
ไอ้พวกเนี้ย้มันนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ฝันเฟื่อง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ก่อนจะโอ้บูช่วยเอาน้ำมาลดให้บูด้วยครับบูไม่มีข้าวแดกแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีนี่ เห็นไหม
ผมจะอ้วกแล้วครับมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดเวลา
ไม่ผมพยายามจะให้เรือมันดิฟอ่ะเดี๋ยวออกมามันจะได้เก็บของได้เยอะที่สุดไง
โอ้โห
เราต้องนับแผ่นด้วยเหรอว่านับชั้นสองด้วยใช่ไหม
ไม่เอาง่ายว่าไม่พอคือไม่พอ
เราก็แค่เราก็แค่เพิ่มมาถ้าสมมติว่ามันไม่พอมึงก็สร้างเพิ่มแค่นั้นแหละไม่มีเหี้ยอะไรยากเลยสัตว์ถ้ามึงทนดูไม่ได้นะไอ้สัตว์มึงก็ไปดูช่องอื่นในส้นตีนไม่ใช่หมายถึง
นี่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 
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เอาละจิตแพ
ไม่ไอ้เหี้ยบอก
ทย์เข้าก่อนเลยตอนนี้เข้ามาปรับอารมณ์
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นมึงเข้ามึงเข้าใจบรรยากาศของแบบไอ้นี่ไหมไม่ต้องมาพูดทหารก็อยู่ส่วนทหารไปไอ้เหี้ย
หัวเธอเลียดด่วน เอาเอาละผมขอหนึ่งห้องไว้ตรงนี้เอาให้อาเธอเลียสนั่งมีเก้าอี้สองฝั่งเอาไว้ปรับอารมณ์กับเขาครับหัวหน้า
เฮ้ยขึ้นไปบนเรือลำนี้กัน
ขออนุญาตขึ้นไปบนเรือแล้วกัน
กูนอนอาบน้ำแล้วกูไม่ทำเหี้ยอะไร
ไม่เข้าใจ
ผมเห็นเขาแล้วผมรู้สึกถึงโอลาฟเหมือนที่เขาเขียนไว้เลยจะไม่รู้เรือคนนึงเริ่มบ้าอำนาจแล้วก็ใช้ความรุนแรง
วะ ผจญภัยก็คือผจญภัยมึงเข้าใจว่าไอ้เหี้ยที่มองหน้าผมพี่ฟุ๊กพี่อยากโดนพี่อยากโดนตัดเหรอ
ไม่อยากโดนตัดแต่กูจะอ้วกแล้วหัวหน้ากูเลี้ยวไม่พักเลยเนี่ย
โหห้องจิตแพทย์มึงแบบมึงแช่สปาด้วยเหรอ
ใช่เราลงมาทั้งตัวออกไงวะเนี่ย
หมอหมอผมไม่ไม่ไม่น่าแล้วไม่
เราต้องแวะก่อน
คุยกับกูดิหมอไอ้สัตว์
คำถาม
ค่ะค่ะคุณคนไข้เป็นอะไรมาคะ คนไข้วางวางอ่ะ
ยายเขายืนครับเลือดมันจะลงเท้าแล้วในหัวจะมีเลือดเลี้ยงไม่พอคุณหมอต้องมีเก้าอี้กับเขาครับ
เหี้ยเอ้ย ห้องกูไอ้สัตว์
ขออนุญาตโยกเรือนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
คนไข้คนไข้ค่ะใจเย็นค่ะ เมื่อกี้พอดีคนไข้เหมือนกันเขาป่วยเหมือนกัน
โอ้หมดกัน
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาโอ๊ย
พี่
สัตว์
พี่บุ๊พี่บุ๊เอาพี่
<laughs> อ๋อ
นั่งเลยแล้วครับให้เขาแช่น้ำเย็นๆแล้วคุณนั่งคุยกับเขา
นั่งก่อน หมอจะนั่ง
แบบนั้นแหละครับ
คุยคุยอย่างเงี้ยกูแช่ใจเย็นนะ
ให้ใจมันเย็นกว่านี้ครับ
อันนี้คนไข้สองคน
โอ้ยเครียดจังเลยช่วงเนี้ย
ไม่ไหวแล้วครับกูไม่เข้าใจ
คนไข้เจออะไรมาคะบอกหมอได้นะคะ
กูไม่เข้าใจเลยว่ามันยากตรงไหนในการที่เราบอกว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองแล้วคนมันก็บอกว่าพี่ทำนู่นทำนี่พี่ทำนู่นทำนี่ทำหาทำเชี่ยอะไร
ค่อยๆ
เชี่ยอะไรวะอะไร
ค่อยๆย้อนเวลาค่อยๆย้อนเวลาอย่าให้เขาอยู่กับสถานการณ์เครียดย้อนเวลาเขาครับย้อนเวลา
บอกนะคะ
ผมโดนแบบว่าเพื่อนร่วมเรือเนี่ยเขาแบบว่าตวาดใส่อ่ะผมไม่รู้
เขาไป
ค่ะโอ้
เขาโมโหอะไร
เข้าใจค่ะคุณแทนนี่แต่ว่าคุณแทนนี่ป่วยได้แต่ต้องมีมารยาทด้วยนิดนึงนะคะพอดี
มารยาทอะไร
รักษาคุณไนท์อยู่
อ๋อ คือห้องหนึ่งรับไหม
คือป่วยได้มีมารยาทด้วยนะคะคุณแทนนี่
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมออกออกเลยก็ได้ครับออกเลยก็ได้ครับ
รบกวนนิดนึงนะ <laughs> โอ้ยังดียังดี
ปิดประตูให้ด้วยมารยาทดี
คุณเอ่อคุณพยาบาล NAKLAS ช่วยปิดประตูให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โอเคคุณไนท์
ทำไมเรือเราหมุนแปลกๆผมงงมาก
เอาแค่นะมันกำลัง
หัวหน้ามึงยังบังคับเรือ
ในขณะที่กูจ้องหน้าหมออยู่เรือ
หัวหน้ามึงมีปัญหาการบังคับเรือมาตลอดเลยนะครับ
ไอ้ขยะที่นั่นมันวนมันรอบที่รอบที่สองแล้วไอ้เหี้ย
ผมจำแอ่งนี้ได้ผ่านไปสองรอบแล้วครับเนี่ย
ไอ้กูไม่รักษาไอ้เหี้ยออกไปกลัวคนไข้ไอ้เหี้ย มึงไอ้สัตว์
กลัวเราไปเป็นคนป่าบนเกาะไหนสักเกาะหนึ่งเถอะแล้วใครมาก็จับกินแม่งให้หมด
ไอ้เหี้ยแค่เข้าเรือ กูไม่ เคยเล่นเรือกับมึงสักวัน
ใช่แบบนั้นแหละบลู คือมันมันบ้ากันห้าคนแต่พวกเองอะปกติสองคน เข้าใจหรือเปล่า
ใครพูดอะไร
อ่ะ
ใครพูดอะไร
ลมดีนะครับวันนี้หัวหน้าเราจะไปไหนกันต่อ
ผมว่าเรือนี่มันมีผีกับตัน ลูกเรือขาดกำลังใจอย่างมากเลยมันต้องมีผีมีผีอยู่บนเรือผมได้ยินเสียงแว่วมาตามลม
แล้ว
พี่ฟุกถ้าสมมติว่าพี่ยืนยืนอยู่แล้วพี่ต้องจมน้ำพี่จะตกใจปะ
<laughs> อย่าพี่ก็เก็บของ
โอ้ แค่สงสัยเฉย
ไหนไปเอาข้าวได้แล้วแล้วก็ไปกินข้าวหยุดบ้าคลั่ง
เฮีย โอ้มีผ้านะพี่เอาไอ้พี่บูออกเถอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เรากำลังจะโยนลูกเรือแต่เก้าผมจมน้ำปุ๊บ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 ตัวตัวปุ๊บรอแล้วครับ
เกิดไปแล้ว ขอบคุณทุกคนสำหรับ speedrun วันนี้นะ speedrun speedrun วันนี้ก็
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาหน้าที่เรามาเล่นเนี่ยเรือเรามันจะไม่ต้องไปตามลมแล้วไงมันจะวิ่งไวแล้วทำภารกิจได้อย่างราบเรียบ
save ยัง
speedrun speedrun วันนี้สี่ชั่วโมงนะครับพี่กิ๊กก็ยังพูดคำเดิมเหมือน speedrun สองรอบที่แล้วครับว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรอดูกันได้เลยว่าครั้งหน้าจะเร็วขึ้นแน่นอนเพราะว่านี่คือ speedrun by Master Takus ครั้งแรกก็บอกว่าพี่เรียนรู้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะไวขึ้นแล้วก็ครั้งต่อไปก็โอเคพี่เข้าใจหมดแล้วแล้วเดี๋ยวทำไอ้นี่แป๊บเดียวก็คือได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดักไอ้นี่แล้วครั้งนี้ก็คือเรามี engine แล้วถ้าเดี๋ยวพอทำได้เดี๋ยวก็จะไวขึ้นเรามาดูกันในครั้งหน้าครับ speedrun Master
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากโอ
ด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนนะ
เค
มากนะครับขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมอวยพรวันเกิดให้น้องว่างกันด้วยนะไปปิดช่องน้องว่างกันเยอะเพราะว่า
โอ้ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
กูเล่นต่อไม่ได้กูเล่นต่อไม่ได้ไม่ไหวแล้วอ้วก
โอเคเจอกันทุกคนโชคดีพี่ผมปิด
ขอบคุณมากครับพี่ๆเจอกันนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อ๋อได้พี่
เจอเจอกันวันอ่าวันวันวันพุธนะวันพุธนะ
ครับพี่พี่เจอกันค่ะ
เอาพี่ๆไป
วันพุธครับ
นัดเวลากันให้ดีก่อนดีกว่าครับ
ซื้อนาฬิกา
วัน
ผมพร้อมเติม
ให้แพนอีกเรือนหนึ่งครับ
วันวันวันผมผมน่าจะเล่นไม่ได้ทั้งคือที่ผมอันจริงผมคาดหวังว่าวันนี้จะเสร็จจริงๆเพราะว่า อ่าผมไม่อยู่
เข้าใจแล้วกูรู้แหละ
สัปดาห์ทั้งสัปดาห์สิบสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดผมก็อยู่สิบสิบสามอะผมผม
เออ โอ้โห
stream ตอนบ่ายสามถึงประมาณทุ่มหนึ่ง อืมแล้วผมก็ไป
พอแล้วเออ
แล้วก็ไปเลยใช่ เพราะฉะนั้นก็
เชด
<laughs> ช่องแชทตอนนี้หันมามองหน้ากันเรียบร้อยแล้วก็แบบว่าโอเค speedrun แล้วก็จบกันแค่นี้แล้วสินะ ไม่น่าเจอเกมที่นี่อีกแล้วสินะ
รู้สึกได้เลยว่ามันอาจจะ นานยี่เยี่ยเลยล่ะ
หรือว่ามันจบแล้วแท้จริง
มันยังไม่จบ
สิ่งที่เรา การจุดจบที่แท้จริงก็คือมิตรภาพที่เราได้มาจากปูแล้วก็สุดหล่อสินะพี่
ไม่จบพี่ไม่จบไม่จบไม่จบ
ไอ้พวกนั้นอย่าไปเชื่อมันอย่าไป
อีก
ไอ้พวกนั้นน่ะไป
เชื่อมัน
ไกลมากเอ้ยเออเอ้ยเดี๋ยวไอ้ไน
เชื่อมาก
ไอ้ไอ้ไอ้พวก
ท์อาการขึ้นว่ะ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยพี่พี่ทำงู้นทำงี้ทำงู้นทำงู้นทำงี้ทำงู้นทำงี้
พี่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 
อย่าอย่าย้อนเข้าไปในจุดที่เขาเครียดครับมันจะทำให้เขาเริ่มคลั่งเหมือนกอริลล่าอีกแล้ว
ลูก I'm sorry.
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช นักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน